สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวัน ที่วันศุกร์ที่หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับแรมหกค่ำเดือนสิบสองปีชวด เราจะมาดูช่วงเวลาของหุ้น จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขเก้า หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสี่ หมายเลขแปด และหมายเลขศูนย์ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก เก้าห้า เก้าสี่ และเก้าหนึ่ง เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยการหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขศูนย์ และหมายเลขสี่ เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก หกสาม หกเจ็ด และหกห้า เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขแปด หมายเลขสี่ หมายเลขเก้า หมายเลขห้า และหมายเลขหนึ่ง เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ ไปจับคู่ไปผสมหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก แปดสี่ และแปดเก้า เป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นในช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อให้ท่านนำไปคัดเลข เด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ